กำลังเดินขึ้นวัดถ้ำเอราวัณนะครับ กี่ขั้นบันไดเนี่ย สามร้อยขั้น ลุยต่อครับ <laughs> จะไหวไหม สามร้อยขั้น ค่อยๆเดินครับ ไป รอบๆครับ รอบๆวัด ไป ยังครับยัง รอก่อนรอก่อนอยู่ข้างหลัง ไปก่อนแล้วนะ อ่านะครับ นี่ก็จะเป็นป่า เป็นป่าไผ่ครับ มีโขดหิน เป็นทางขึ้น ครับ
ขนาดเพิ่นบอกให้รักษาความสะอาด
เดินต่อเลยครับ ระยะทางยังอีกยาวไกลครับ ว้าย ขึ้นต่อครับขึ้นต่อ ว้าย ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง พักก่อนครับพักก่อน มีที่ให้พักอยู่ครับ อันนี้ก็จะมีวิวสวยครับวิวสวย ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ขอนั่งพักก่อนนะครับ เหนื่อยเหนื่อย กำลังขึ้นถ้ำเอราวัณครับ เราเดินต่อครับเดินต่อ เขาอ่อนแล้วครับ ดูนะครับ คนมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาก็เยอะครับ โอ้ไม่รู้กี่ขั้นนะครับบันได นับไม่ไหว เหนื่อย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เขาอยู่พัก หยุดพักก่อนครับ หยุดพักหยุดพัก พักก่อนครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันครับ คนที่จะมาเที่ยวนะครับ ดูร่างกายด้วยนะครับ อุ้ยยังไม่ถึง ยังอีกไกลอยู่ครับ มีที่ให้พักอีกที่หนึ่งนะครับ เหนื่อย <laughs> ไม่ไหว เหนื่อยครับเหนื่อย ขาอ่อนแล้วครับ ขาอ่อนเข่าอ่อนแล้วครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับใกล้ถึงจุดหมายแล้ว อีกอึดใจ อึดใจเดียวครับเห็นไหมครับ ข้างหน้าครับข้างหน้า ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว ว้าย จักขันครับนี่ทั้งเบิด ฮะ เจ็ดร้อยหนึ่งขั้น ถึงตรงนี้ หกร้อยยังขึ้นไปต่ออีกเหรอ โอ้ โอ้ เอาละครับขอบคุณครับ ขึ้นไปถึงขั้นเนี้ยหกร้อยหนึ่ง ทั้งหมดเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหนึ่งขั้นนะครับ ดูว่าจะงวดนี้ครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับดูวิวครับดูวิว สวยไหมครับ สวยไหมครับ ใกล้จะถึงถ้ำแล้วครับ โอ้ยดูแล้วน่าจะเย็นครับ ขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย ดูน่าจะเย็นสบายครับดูดู ดูข้างในนะครับ ตอนนี้คือไหว โอ้ ถึงแล้วครับ ที่ นี่คือถ้ำเอราวัณต้องลงไปอีกหนึ่งร้อย ครับ ขอพักก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยครับเหนื่อย ครับถ้ำเอราวัณนะครับ อยู่ที่ อำเภอนาวัง ที่อำเภอนาวังครับ ดูครับดู สวยงามครับ แต่เขาอ่อนครับตอนนี้เขาอ่อนเขาอ่อนเขาอ่อน นี่ครับเขาจะมาก่ออิฐไว้ จะมีนักท่องเที่ยวครับ ก่ออิฐก่อปูน ก่ออิฐไว้ นี่ครับ เขาก่ออิฐไว้ เออแต่เขาก่อเพื่ออะไรเนี่ย แต่ยังไม่มีป้ายอะไรบอก อยู่นะครับ เข้าถ้ำไม่รู้จะถ่ายทอดได้ป่ะนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณไหม ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับ เย็นสบายเลย ผมขอนั่งพักก่อน เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก ดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับ คือในภายในถ้ำนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยขั้น ลงไปอีกลึกไหมครับ
ก็ประมาณสักผมภาษาอะไร
อ๋อ สามร้อยเมตรเหรอครับ
เพราะว่ามันมันจะไปทะลุ อีกข้างหนึ่ง
อ๋อ ไปทะลุทางโน้นเลย
เดินขึ้นไปมันจะเป็นโป่งมีป้าย
อ๋อ ให้เราถ่ายรูปอะไรได้
ใช่ก็เหมือนเรามาสุดแล้วอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
มาปากถ้ำก็เดินกลับ
ครับ
แต่ใครถามว่าคุณมาสุดเปล่าสุดแล้วป้ายป้าย
สุด ว่าสุด
อยู่ข้างหลัง
แต่ลงลงทางเดิม เราต้องกลับทางเดิม อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ อีกสามร้อยเมตรครับ ตอนนี้เรากำลังมาเที่ยวถ้ำเอราวัณนะครับ ครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะอีก สามร้อยเมตรครับ ถึงสุดถ้ำแล้วครับ เขาเริ่มอ่อนแล้วครับ ตรงนี้จะมีป้ายบอกว่า อ่างหินนะครับ ตรงนี้สวยงามครับ ดูนะครับ พื้นถ้ำสวยงามครับ มีป้ายบอกว่าอ่างหิน นะครับ ตรงนี้ คืออ่างหิน อยู่ใกล้ๆครับ เขียนคำว่าอ่างหินนะครับ เออ นี่ครับ ดูได้เลยครับ นี่คือทางออกถ้ำนะครับ เข้าทางนี้ออกทางนี้นะครับ จากนั้น มาอีกตรงนี้ แถวนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าสิงโต หินครับ ดูนะครับ นี่เป็นสิงโตหิน ไปครับมีทางนี้เข้าไปด้วย ทะลุทางโน้นด้วยนะครับ ดูนะครับ ครับมีสิงโตหิน ไฟฟ้า เน็ตสาม เน็ต เอ เอส ยังมีครับ